สวัสดีครับร้าน O Power หรือว่าเพจ Ozone นะครับ วันนี้จะแนะนำซุปเปอร์คาปา จัมสตาร์ทนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับเป็น ซุปเปอร์คาปาแบบลูกใหม่นะครับไม่ใช่มือสองนะครับ มี2ขนาดนะครับ 120F แล้วก็ 240F นะครับ เอาไว้จัมสตาร์ทรถนะครับหรือเอาไปติดรถไว้เลยก็ได้หรือไปใส่งานเครื่องเสียง พวกเครื่องเสียงที่มันแรงๆครับไฟตกเยอะๆครับชอบเลยครับคาปานี่ช่วยทำให้ไฟมันนิ่งนะครับ นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ เคยรีวิวคาปา 500F ที่เป็นลูกมือสองมาแล้วนะครับ ตอนนี้ของก็ไม่ค่อยมีน้อยก็เลยหาลูกใหม่มา ทำเป็นกล่องเรียบร้อยนะครับ รุ่นเราพระเอกของเราคือจะแนะนำเป็นรุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับ 240F นะครับสตาร์ทรถกระบะรถเก๋งได้ทุกรุ่นนะครับแต่ส่วนรุ่นเล็กเนี่ย จะสตาร์ทได้เฉพาะรถเก๋งครับสตาร์ทรถกระบะก็จะไม่ไหวนะครับแนะนำ 240F นี่ครับนี่ครับ ที่เรา ทำไว้ให้ดูนี่ครับมีสวิตช์นี่เปิดปิดได้นะครับ นี่สวิตช์เปิดปิดได้นะครับ อันนี้มีสายรีโมทนะครับเพื่อเอาไว้ต่อกับ power amp นะครับสามารถปิดเปิดวัดโวลต์ auto ได้ครับสายรีโมทนะครับสำหรับต่อกับ power amp ได้แล้วก็สวิตช์ต่างหากอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับปิดเปิดได้แต่ถ้าไม่ได้ใช้เราต้องปิดไว้นะครับถ้าเปิดวนไว้งี้มันก็จะหมดเร็วนะครับก็ให้ปิดไว้ครับอันนี้เราเปิดโชว์ให้ดูเฉยๆแต่จริงๆเราเก็บเราต้องปิดวนไว้นะครับอย่าเปิดวนเล่นนะครับมันก็จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับถึงปิดไว้มันก็หมดไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่มันยุบช้าครับถ้าเราไม่เปิดอะไรเลยมันจะ วันหนึ่งมันก็ยุบไปหายทีละจุดทีละจุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ค่อยทำการชาร์จเข้าไปใหม่อย่างนี้นะครับประมาณนี้ ก็ ก่อนอื่นนะครับเราก็ มา test ว่า คาปานี่กี่ CCA นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ เรามาวัดเจ้าตัวเล็กดูก่อนนะครับ เรามาวัดตัวเล็กให้ดูนะครับ ว่ามัน CCA สตาร์ทรถติดประมาณไหนนะครับ นี่ครับ อันนี้200กว่า CCA นะครับสตาร์ทเก๋งติดนะครับแต่สตาร์ทกระบะไม่ติดนะครับ นี่ครับ CCA ปลายสายนะครับเราย้ำนะครับแต่ถ้าวัดข้างในนี้เป็นพันนะครับวัดในตัวมันนี้หลักพัน หลักพัน CCA นะครับ เรามาย้ายวัดตัวใหญ่นะครับ เราวัดตัวใหญ่ดูนะครับ นี่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นี่500 cca นะครับ นี่ครับอันนี้สตาร์ทกระบะติดแน่นอนนะครับเพราะ CCA กินตั้งแต่350ถึง400ก็ติดแล้วครับ อันนี้ติดแน่นอนนะครับกระบะ เดี๋ยวเรา แต่ข้างในเนี่ยถ้าเกิดวัดที่ต้นขั้วเลยนี้ CCA ต้องมีถึง 1,700 1,800 นะครับรุ่นเนี่ยอันนี้ถ้าวัดแบบติดตัวมันเลยก็ได้พันต้นๆประมาณ900พันอ่ะอันนี้คือพันอันนี้ถ้าวัดข้างใน 1,700 1,800 นะครับ CCA นะครับ อันนี้คือวัดโลดปลายสายนะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับตัวเนี้ยใครแรงกว่ากันนะครับเราลองวัดให้ดูนะครับ ที่เราขายอยู่ประจำเราวัดเดี๋ยววัดต้นขั้วให้ดูนะครับ คาปาพวกเนี้ยวัดต้นขั้วมัน 2,000 ส่วนใหญ่ก็ CCA อยู่ 2,000 กว่านะครับ อันไหนใครจะแรงกันอันนี้วัดต้นขั้วนะครับวัดต้นขั้วให้ดูก่อนนะครับ2,400นะครับทีนี้วัดปลายสาย อย่างที่เราบอกนะครับวัดต้นขั้วกับปลายสายมันจะไม่เหมือนพอโหลดสายแล้ว CCA ค่ามันจะหายไปเยอะนะครับ อันนี้เราให้ดูวนอยู่ที่13 โวลต์กว่านะครับเราวัดได้ 2,000 กว่านะครับเราวัดที่ปลายสายดูนะครับ ก็พอๆกันครับ500กว่าพอๆกันทั้งที่ข้างในนะ2,000 กว่านะครับอันนี้ต้นขั้วนี้ประมาณ 1,700 1,800 นะอันนี้ 2,000 กว่าปลายสายก็พอกันครับ500 cca เหมือนกันครับก็สตาร์ทติดแน่นอนครับ ก็คงเข้าใจแล้วนะครับ ว่าการวัดที่ต้นขั้วกับการวัดที่ปลายสายจะไม่เหมือนกันเพราะว่าบางคน ไปวัดที่ปลายสายหาว่า CCA มันน้อยเพราะว่ามีการโหลดสายนะครับก็คือมันเป็นลักษณะนี้ครับพอมีการโหลดสายค่า CCA มันก็จะหายไปนะครับ อันนี้ภายในนะครับลูก รุ่น 120F นะครับก็เท่านี้นะครับ เป็นลูกใหม่นะครับซุปเปอร์คาปารุ่นใหม่อันนี้เป็น แผงของ240F นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำการ test สตาร์ทให้ดูเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูชมคลิปการรีวิวการสตาร์ทของจริงครับสักครู่ครับ ตอนนี้เราทำการเอาซุปเปอร์คาปาขนาด 120F นะครับ มาสตาร์ทเครื่องดีเซล 2,500 cc นะครับ จริงๆมันไม่น่าจะติดหรือจะติดหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์มันใหญ่แล้วคาปา F มันน้อยนะครับ เราทำการถอดขั้วแบตนะครับ เดี๋ยวเรามีลูก 240F นะครับเดี๋ยว มันติดแน่นอนนะครับแต่อันเนี้ยต้องลองดูนะครับ เราจะ test ดูนะครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับ ลองดูเลยนะครับ เนี่ยนี่เราปลดขั้วแบตนะครับคีบ สตาร์ท ไม่ติดนะครับ ไฟตกแล้วครับ เหมือนจะติดนะครับ ได้ ก็คือถ้าเป็นพวกรถเก๋ง 1,500 ซีซีพวกเนี้ย 1,800 เนี้ยติดแน่นอนครับแต่ถ้ารถกระบะมันใหญ่เกินครับ 2,500 ซีซีไม่ไหวนะครับ ทีนี้ ก็ เดี๋ยวเรา มาลองดูเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นใหญ่เลยนะครับ นี่ครับเอารุ่นใหญ่เลย รุ่นนี้คิดว่าติดแน่นอน นี่นะครับเอารุ่นใหญ่เลยนะครับ รุ่นใหญ่ นี่นะครับ เปิดโวลต์ ให้ดูก่อน 13.2 โวลต์ นี่ครับจริงๆ 12.5 โวลต์ก็ติดแล้วครับ เดี๋ยวเราทำการ นี่นะครับ สาย นี่เลยเอาให้ถนัด เริ่มเลยครับ อ้าวสตาร์ท นี่ครับ อันนี้ติดแน่นอนครับ นี่ครับ เอาดับ เอาสตาร์ทอีก นี่ครับ โวลต์มันตกลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้โวลต์มันตีคืนนี้ครับแป๊บเดียวมันก็จะตีคืนนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับจะตีคืนมาครับ แล้วดับ สตาร์ทอีก นี่ครับ ก็คือใช้ลักษณะอย่างนี้ครับ สตาร์ทได้ตลอดนะครับมันก็จะไม่มีหมดเพราะว่า เราสตาร์ทเครื่อง ปล่อยให้โวลต์มันตีขึ้นมานะครับ พอโวลต์มันตีขึ้นมาเนี่ยเราก็ดับ แล้วก็สตาร์ทอีกสตาร์ทได้ตลอดนะดับ สตาร์ทอีก นี่ครับ อย่างนี้เลยนะครับหลักการนะครับเนี่ยโวลต์มันก็ค่อยๆตีขึ้นมา ให้เราเก็บโวลต์ให้ได้สูงที่สุดนะครับเราเก็บไว้นะครับ อาทิตย์2อาทิตย์เราค่อยทำการชาร์จอีกทีนะครับ ก็โอเคนะครับขอบคุณมากครับ เอาดับเลย เรามารีวิวเพิ่มเติมอีกหน่อยหนึ่งเพราะว่าเพื่อคนถามว่าถ้าสตาร์ทต่อเนื่องรถดีเซล 2,500 ซีซีนะสตาร์ทได้กี่ครั้งอันนี้เราอัดไฟไว้ที่14โวลต์นะครับก็ ลองสตาร์ทแบบไม่ให้ไฟพูดง่ายๆสตาร์ทต่อเนื่องโดยที่ไม่รอให้ไฟคืนไปนะมันสตาร์ทได้กี่ครั้งนะครับ สตาร์ทแล้วดับเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้ไดชาร์จตีคืนนะครับ เอาเริ่ม สตาร์ท เอาดับเลยเอาสตาร์ทอีก ดับเลยสตาร์ทอีก ดับเลยสตาร์ทอีก ได้ทั้งหมด3ครั้งพอหมดแล้ว3ครั้งนะครับโดยสตาร์ทต่อเนื่องโดยไม่ต้องรอไฟตีคืนครับโอเคนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ อ่ะ ก็ได้ชมคลิปสตาร์ทรถไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าคงมีความเข้าใจกันนะครับก็ถ้าใคร มีงบซื้อสตาร์ทรถเก๋งก็จริงๆก็ซื้อตัวใหญ่ไปเลยครับสตาร์ทได้เยอะแน่นอนสตาร์ทได้ดีแน่นอนครับถึงจะเป็นรถเก๋งนะครับแต่ถ้า งบน้อยจะซื้อรุ่นเล็กไปสตาร์ทรถเก๋งแต่ราคามันต่างกันไม่เยอะครับผมว่าเล่นตัวใหญ่ไปเลยดีกว่าครับ เพราะราคามันกันก็ต่างกันไม่ถึงพันครับต่างกันหลักร้อยครับ ก็อยู่ราคา 2,000 กว่าบาทนะครับทั้งคู่นะครับ กว่ามากกว่าน้อยครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโออีกทีนะครับ ประมาณ 1-2 อาทิตย์หรือเดือนละครั้งก็ได้ครับแต่ถ้าเราแนะนำสัก2อาทิตย์อาทิตย์2อาทิตย์มาเก็บไฟไว้ทีหนึ่งการชาร์จไฟเก็บก็คือไปจ้ำกับแบตเตอรี่รถยนต์ตอนสตาร์ทหรือไม่ก็เครื่องชาร์จอย่างเงี้ยเครื่องชาร์จอะไรก็ได้เครื่องชาร์จ12โวลต์เครื่องชาร์จแบตเตอรี่อะไรก็ได้จะเล็กจะใหญ่ก็สามารถชาร์จพวกนี้ไว้ได้เลยนะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ อย่างรุ่นนี้นะครับ ไฟเหลือ10โวลต์นะครับถ้ามีแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์หรือแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนี่เรามีแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเราพอดีเราอยู่ใกล้ๆครับนี่ครับมีไฟโวลต์นะครับเอานำมาคีบนะครับ10โวลต์ครับนี่คีบอย่างนี้ครับ แบตเล็กๆก็ได้ครับ นี่ครับนี่ครับเราคีบนี้นะครับปึ๊บเนี่ยเห็นไหม คีบแล้วไฟเริ่มขึ้นแล้วครับนี่ครับนี่ครับเนี่ย ใช้แบตเล็กๆแบตมอเตอร์ไซค์ก็นะทำการชาร์จขึ้นมาได้ครับนี่ครับแล้วก็ปล่อยไฟมันขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ครับนี่ครับเครื่องชาร์จก็เหมือนกันครับใช้เครื่องชาร์จก็ได้ครับถ้าเกิดเราปล่อยให้ไฟมันล่นเราควรปิดเราเก็บเราควรปิดสวิตช์ไว้นะครับอย่าเปิดสวิตช์นะครับมันจะหมดเร็วนะครับถ้าเราปิดสวิตช์ไว้มันจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์2อาทิตย์นะครับ โวลต์มันตกมันก็ไม่ได้ตกเลยมันจะตกช้าจนประมาณ12โวลต์อ่ะเหลือ12โวลต์มันจะลงช้ามากเลยครับอยู่ได้นานครับ แต่สตาร์ทรถอ่ะแนะนำ12โวลต์กว่าขึ้นไปนะครับ ก็ยิ่งเก็บโวลต์สูงได้ก็ยิ่งดีครับประมาณนี้เลยนะครับ หลักการนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับ ส่วน อันนี้ของใหม่นะครับอายุใช้งานนี่แบบ50ปี5 ถึง 10ปีผมว่า10ปีขึ้นด้วยซ้ำนะครับของใหม่มันจะค่อนข้างทนมากนะครับ เพราะมันไม่ใช่ลูกมือสองครับแค่ตัวนี้มันก็ได้นานแล้วนะครับ ได้ใครชอบรุ่นนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับแต่ถ้า ใครชอบเล็กกระทัดรัดนะครับ มันเล็กกระทัดรัดก็กันเยอะนะครับ จะเห็นว่าน้ำหนักก็เบากว่ากันเยอะนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ใครชอบก็ดูรายละเอียดใต้คลิปใต้วิดีโออีกทีนะครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ